สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการนะครับ ตรวจสอบนะครับ เมื่อเราสั่งพิมพ์ระบบ DTF ไปแล้วนะครับ ปรากฏว่า เครื่องไม่พิมพ์นะครับ ว่าจะต้องตรวจสอบในจุดไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยเราต้องดูว่าเครื่องพิมพ์นะของเรานะครับ เชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือโดยคลิกไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ วิธีเข้าในตัว driver เนี่ยจะมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมดูวิธีง่ายสุดก็คือปกติแล้วถ้าเราติดตั้ง driver เนี่ยมันจะลง bar icon bar ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาได้นะครับ แล้วก็เข้าที่ Printer Driver นะครับ เพื่อตรวจดูว่าเครื่องพิมพ์กับคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านั่นเอง กดตรงนี้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยไม่เชื่อมต่อเราต้องดูสาย USB นะครับ เปิดเครื่องอยู่ไหมนะครับ ลองชักออกแล้วเสียบใหม่นะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์มองเห็นก่อน แน่นอนว่าถ้าคอมพิวเตอร์มองไม่เห็นยังไงมันก็ สั่งพิมพ์ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือให้เช็คในส่วนนี้ก่อนอันดับแรกเราถึงไปเช็คอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคอมที่ไม่มีไอคอนตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Control Panel นะครับ ตรงนี้ เข้าที่ Control Panel แล้วคลิก View ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้า Printer and Scanner ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เครื่อง อย่างของผมมันจะมีหลายอันนะครับ เข้าไปที่เครื่องที่เราใช้อยู่นะครับ แล้วเข้าที่ Printer ไอตัวนี้นะครับ Printing Performance เนี่ยครับ เข้ากับรักษานะครับ แล้วก็คลิกสถานะเหมือนกันนะครับ นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีหลายตัวนะครับ มันก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ อย่างของผมเนี่ยมันจะมีหลายตัวก็กดเรื่องกดอันไหนก็ได้แล้วเลือกอันล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะเข้าไปที่ตัวของ Device and Printer นั่นเอง มันจะเป็นแบบนี้ ปกติถ้ามันเชื่อมต่ออยู่เนี่ยมันจะเป็นสีเข้มนะครับ อย่างผมเชื่อมต่อ L8050 อยู่เนี่ย มันก็จะเป็นสีเข้มนะครับ เนี่ยถ้าเรากดตัว Status มันก็จะมองเห็นไหมพร้อมทำงาน อย่างเงี้ยก็คือ การเชื่อมต่อของเครื่องนะครับ คือปกตินะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือบางทีมันมีหลาย Copy นะครับ ต้องดูว่าไหนมันขึ้นสีเข้มนะครับ ลองปิดเปิดเครื่องใหม่ก็ได้ ถ้าไม่ได้เชื่อมต่อมันจะขึ้นสีจืดๆแบบนี้นะครับ วิธีการถ้าเราไม่มีไอคอนตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะทำให้ไอคอนมาขึ้นตรงนี้ เราก็ กดที่ตัว performance เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ แล้วก็เข้าไปที่การรักษานะครับ แล้วเข้าที่กำหนดสถานะปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ปุ๊บมันจะไปมีไอคอนติดที่บาร์ของเรานะครับ เนี่ยผมติ๊กปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นการเช็คตัวปรินเตอร์ว่าเชื่อมต่ออยู่หรือไม่นะครับอันดับต่อไปก็ เข้าไปที่ ตัว ตัวลิฟต์ของเรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราสั่งพิมพ์ไปแล้วเนี่ยมันจะมีขึ้นคิวงานมาแบบนี้ครับให้เราดับเบิลคลิกไปที่ไอคอนนั้นก่อนนะครับเนี่ยอย่างผมสั่งพิมพ์ไปแล้วมันอาจจะมีงานค้างนะครับทำให้มันไม่พิมพ์งานในปัจจุบันหรืองานมันถูกหยุดอยู่อะไรเงี้ยครับเราก็คลิกที่ด้านบนตัวนี้นะครับเพื่อเคลียร์งานออกไปก่อน cancel ออกนะครับ หรือถ้าเราเปิดมาตัวเมื่อกี้แล้ว ไอตัว ปรินเตอร์ตัวนี้ครับเราสามารถคลิกขวาแล้วเลือกอันบนได้ครับว่ามีคิวงานค้างอยู่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงสำหรับลูกค้าที่ไม่มี Control Panel อยู่หน้าเดสก์ท็อปแบบนี้นะครับก็เข้าที่โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งก็ได้ครับเข้าที่ My Com ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วเปิดขึ้นมาแบบนี้คลิกตรงมุมตรงนี้นะครับก็จะเข้าตัว Control Panel เหมือนกันนะครับ เนี่ยเลือก Control Panel เหมือนกัน ก็จะได้เข้ามาได้ก็เข้าเหมือนกันนะครับ เผื่อวิธีการเข้าหลายๆแบบนะครับเพราะคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องอาจจะลงมาไม่เหมือนกันนะครับคราวนี้เรามาเช็คที่ตัวโปรแกรมบ้างนะครับ ตัวปรินเตอร์ก็คือตัวนี้เป็นโหมดการพิมพ์นะครับมันจะเลือกได้อยู่ที่ 1390/1400 นั่นเองต้องใช้โหมดนี้นะครับถ้าโหมดอื่นมันก็จะไม่พิมพ์นะครับอันที่2 port อันนี้ก็คือตัวปรินเตอร์ที่เราลงที่เราดูเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเราต้องเลือกให้ถูกนะครับก็คือเป็นสมมุติเราเชื่อมต่อ L 1800 Copy 1 ก็ต้องเลือก Copy 1 หรือไม่มี Copy ก็คืออันนี้ก็ต้องเลือกให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้ก็คือพอร์ตเครื่องปริ้นที่เราลงไว้นั่นเองนะครับเลือกให้ถูกตัว นะครับ ถ้าในสองส่วนนี้ไม่ถูกนะครับมันก็จะไม่พิมพ์เหมือนกันนะครับอันต่อมา ก็เป็นช่องสีนะครับแต่ส่วนมากจะพิมพ์แต่ว่าพิมพ์สีขาวไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับช่องสี อันต่อมาที่เราต้องเช็คก็คือตัว ตั้งค่านะครับถ้าเราเป็น DFT เราก็ตั้งค่าแบบนี้นะครับแล้วก็กดพิมพ์นะครับแค่นั้นเองนะครับที่สำคัญก็คือจุดตรงปรินเตอร์กับพอร์ตเนี่ยครับต้องตั้งให้ถูกต้องนะครับ ถ้าตั้งตรงนี้ถูกแล้วก็ต้องไปดูที่ตัวปรินเตอร์นั่นเองที่ผมไม่เช็คเมื่อกี้นะครับก็คือการเชื่อมต่อของ Windows ต้องมองเห็นนั่นเองนะครับมันถึงจะพิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็นการคลิปสั้นๆนะครับง่ายๆเวลาลูกค้าสั่งพิมพ์แล้วไม่พิมพ์นั่นเองนะครับก็ให้เช็คสถานะของเครื่องก่อนนะครับว่า เขาเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับโดยการเข้าที่การบำรุงรักษาที่เราล้างหัวพิมพ์นะครับประจำมันจะมีขวามือจะอยู่ด้านบนเนี่ยต้องขึ้นมาพร้อมทำงานนั่นเองนะครับ ก็นะครับติดขัดด้านใดนะครับก็สอบถามได้ที่ Line @fixink นะครับสวัสดีครับ